บทที่หก เรียนสนุก ร้องเพลง เล่นเกม ครูดาราไม่ดุนักเรียน เรียนสนุก ชัยยา มาริสา และชัยโย ชอบเรียนภาษาไทย ครูดาราใจดี ครูดาราไม่ดุ ครูดาราไม่ดุนักเรียน นักเรียนไม่ชอบครูดุ ครูดาราสอนภาษาไทยสนุก นักเรียนเรียนภาษาไทยสนุก นักเรียนร้องเพลง นักเรียนเล่นเกม นักเรียนดีใจ เรียนภาษาไทยสนุก ดุ ยุ ลุ ปุ จุ งูดุ ตาสี ดุตาใจ ทะลุ กะลาทะลุ พายุ ในนามีพายุ ตาสี ไปดู พายุในนา กะลาทะลุ พายุ ตาชู ใจดี ตาชู ไม่ดุ ตาชู ดีใจ ชัยยา มาริสา มาหา พายุ พายุมา พายุมา ฝาทะลุ ตาชู ชัยยา มาริสา ดูฝาทะลุ